สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องลงทุนกันนะครับ อันนี้เป็น EP 2 นะครับ ในการลงทุนหุ้นเพื่อแต่งงานนะครับ เป้าหมายของผมประมาณ 300,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตพอร์ตให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นขอเกริ่นเพื่อนๆที่เพิ่ง เข้ามารับชมเนาะ โดยเป้าหมายของผมคือลงทุนเพื่อแต่งงานนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องเลือกหุ้นที่ปลอดภัย นะครับ ดังนั้นผมเลือกหุ้น SGOV นะครับ SGOV คือ iShare นะครับ เป็นลักษณะเหมือนพันธบัตรรัฐบาลนะครับ 0-3 เดือนเนาะ ซึ่งเป็นกองทุน ETF ที่ลงทุนในตั๋วเงินคลังของสหรัฐอเมริกานะครับ มีอายุ ระหว่าง 0-3 เดือน นะครับ โดยกองทุนนี้นะครับ มีเป้าหมายเพื่อผลตอบแทนที่มั่นคงและมีความเสี่ยงต่ำนะครับ เนื่องจากการลงทุนในตราสารหนี้ของสหรัฐ เป็นการลงทุนในรัฐบาลนะครับ รัฐบาลของสหรัฐเลย ซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยสูง ก็มีการ ระยะเวลามานานหลายปีมากนะครับ อันนี้ราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 144 US ดอลลาร์นะครับ วันนี้ที่ผมอัดคลิปก็วันที่ 7 มิถุนายน 2568 นะครับ อัตราปันผลตอบแทนอยู่ประมาณ 4.63% ค่าใช้จ่ายในการบริหารหรือว่าค่าธรรมเนียมกองทุนนะครับ ในการดูแลกองทุน 0.08% ต่อปี ก็เทียบกับอัตราปันผลตอบแทนที่ได้รับแล้วก็น้อยนะครับ ค่าใช้จ่ายน้อยเนาะ โดย ลักษณะการลงทุนของผมจะซื้อตอนที่มันตกลงมา เพื่อนๆจะเห็นว่า ราคามันจะค่อยๆวิ่งขึ้นไป ถ้าดูจาก ข้อมูลด้านขวาเนาะตัวเลขประมาณอยู่ที่ 100.3 หรือว่า .4 เนี่ย ก็จะวิ่งขึ้นไปอยู่ประมาณ 100.7 แล้ววันที่ขึ้น XD ก็คือ วันที่ประกาศปันผล ราคามันก็จะตกลง ผมก็จะซื้อ วันที่มันตกลงเนี่ยแหละ ซึ่ง ต้องการเห็นให้ตัวเลขเนี่ยพอร์ตบวกสีเขียว เข้ามา มีแค่นั้นเอง แต่จริงๆมันน้อยมากนะ เพื่อนๆ เนี่ย 100.4 ไป 100.7 อ่ะมันน้อยมาก ถ้าเงินเราไม่ได้เยอะเนาะ โอเค เดือนที่ผ่านมานะครับ นี่สถานะณวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ ผมได้ออมเพิ่มเดือนมิถุนายน ประมาณ 9,000 บาท แต่ก็จะมีค่า ธรรมเนียมหรือว่าอัตราแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆมันก็จะไม่ครบ 9,000 เป๊ะนะครับ ก็จะได้ 8,999.68 บาทนั่นเอง โอเค โดย พอร์ตหลังซื้อนะครับ มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 23,275 บาท แล้ว วันที่ 5 มิถุนายนนะครับ มีปันผลเข้ามาเพิ่มเนาะ เพิ่มอีก 1.57 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้เนาะ มันจะมีปันผลจากครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ 0.7 US ดอลลาร์ ครั้งนี้ผมก็เลยซื้อทบต้นไปเรียบร้อยนะครับ นี่ ซื้อทบต้นเรียบร้อย เป้าหมายคือผมอยากให้เงินมันทำงานได้ไวที่สุด แล้วก็ ทบต้นได้ไวที่สุด ซึ่ง SGOV เนี่ย ปันผลทุกเดือนเลย นี่เป้าหมายของผมก็คือทบต้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้ปันผลมามีการหักหน้าที่จ่ายนะครับ อยู่ที่ 0.23 US ดอลลาร์ ซึ่งอันนี้ 1.57 เนี่ยถูกหักมาแล้วเป็น ปันผลสุทธิที่ผมได้นะครับ ตีเป็นเงินมาประมาณสัก 30 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ นี่ ปันผล แล้วก็ซื้อทบต้นอันนี้ขยายจากตัวที่แล้วนะครับ นี่ผมซื้อทบต้นไป ตัวนี้นั่นเองนะครับ นะวันที่ 5 มิถุนายน ก็ มันก็จะไปรวมกับครั้งถัดไปที่จะคำนวณปันผลเนาะ โอเคสรุปมูลค่าพอร์ตล่าสุดของผมนะครับ รูปซ้ายมือจะเป็นของเมื่อวันที่ 30 เดือน 5 ปี 68 ก็คือก่อนซื้อ แล้วก็รูปด้านขวาจะเป็นวันที่ 5 เดือน 6 68 เห็นว่ามูลค่าก็เพิ่มขึ้นมา อันนี้ผมแคปไว้ วันก่อนที่มันจะขึ้น XD นะฮะมันขึ้น XD ประมาณวันที่ 1 วันที่ 2 ประมาณนี้เนาะประมาณวันที่ 2 เพื่อนๆจะเห็นว่าก่อนขึ้น XD เนี่ยราคามันจะบวก มันจะเพิ่มขึ้นไป เนี่ยประมาณ 100.72 ทำให้พอร์ตของผมบวกมาประมาณ 0.36% ตีเป็นเงินก็ 51 บาทนี่แหละที่ผมบอกว่าผมจะซื้อตอนที่มันลง นะครับเพื่ออยากเห็นพอร์ตเขียวๆแบบนี้แหละนะครับ ซึ่งเงิน ครั้งที่แล้วบวกประมาณ 20% เอ้ย 20 บาท ก็ครั้งนี้ 51 บาทละ คือมันเห็นมันสะสมไปเรื่อยๆเราก็ใจฟูนะเพื่อนๆใครเป็นแบบผมบ้าง <laughs> ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ก็ มูลค่าพอร์ตอัปเดตตอนนี้ เป้าหมาย 300,000 บาท ตอนนี้ได้ 7% แล้วนะครับ จาก 4% นะครับ มูลค่าของพอร์ตเพิ่มจาก 14,500 บาทโดยประมาณนะ เพิ่มมาเป็น 23,300 บาทโดยประมาณนะครับ ราคาต้นทุนเฉลี่ยของผมอยู่ที่ 100.37 US ดอลลาร์นะครับ นี่จำนวนหุ้นก็เท่านี้ 7.16 นะครับ บวกมาเริ่มบวกแล้ว จากกราฟที่เพื่อนๆเห็นอะราคามันจะค่อยๆบวกเพิ่มขึ้น ทุกวันทุกวันนะครับ ทีละเล็กทีละน้อย อันนี้ผมสรุปเป็นตารางให้ดูว่าเงินที่ผมซื้อไปนะครับ กับเงินปันผลที่ได้รับมานะ ก็งวดแรกที่ผมซื้อประมาณเดือนเมษา ซึ่งตอนนั้นไม่ได้ซื้อก่อนขึ้น XD เนาะ ก็ซื้อที่หลังก็ได้ปันผลมาประมาณ 22 บาท จุด39 สตางค์นะครับ เงินที่ซื้อไปก็ประมาณ 8,000 โอเครอบนี้เงินที่ซื้อเพิ่มเนาะซื้อเพิ่ม 8,999 บาท ปันผลที่ได้ก็ประมาณ 51% เดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเปิด Excel นะครับ โอเค เพื่อนๆดูช่องนี้เนาะถ้าก็ว่าเงินรวมของผมจริงๆ ณ ตอนนี้เนาะ 23,988 บาท ได้ปันผลรวมแล้วเนาะ สะสมรวมแล้ว 73 บาท 54 สตางค์นั่นเองนะครับ ก็ตั้งแต่เริ่มซื้อมาได้เงินปันผลเท่านี้แหละ ก็เป้าหมายของผมจะไปให้ถึง 300,000 นะครับใช้เวลาประมาณสัก 3 ปีนะเพื่อนๆจะเห็นว่าเดือนนี้ผมลงทุนเพิ่มจากเดือนที่แล้วประมาณ 8,000 มา 1,000 เนาะผมก็เก็บเงินประหยัดค่าข้าวเนาะก็ได้เงินที่ซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับ โอเค ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในการสะสม ถ้าเพื่อนๆมีอะไรก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ วิดีโอนี้ไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย